เกมน้องใหม่จากค่าย Naughty Dog อย่าง Intergalactic The Heretic Prophet ก็มีประเด็นให้พูดถึงกันอีกครั้ง หลังจากที่นักแสดงนำผู้เป็นต้นแบบของตัวละครเอกภายในเกม ได้ออกมาบอกว่าคนที่เกลียดเกมนี้เนี่ย สุดท้ายก็จะซื้อเล่นอยู่ดี งานนี้ก็ทำเอาเหล่าเกมเมอร์ต่างก็บอกว่าท้ามาแบบนี้ก็ได้ดิกันไปแถบๆเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเข้มข้น spicy ขนาดไหน ถ้าอยากรู้กันแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีแบรนด์ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงาน ช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพียงกรอกฟอร์มด้านล่างก็รับไปเลยอย่างละรสชาติ ไปลองกัน ห้าสิบ คนแรกเท่านั้น หมดเขตสิ้นเดือน แปด นี้นะครับ หรือหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใน description เลย โดยเรื่องราวมันก็มีจุดกำเนิดมาจากในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบสี่ ที่ทางค่าย Naughty Dog ผู้เคยมีผลงานชูโรงอย่าง The Last of Us ได้มีการประกาศเกมใหม่ในงาน โดยมันก็คือเกมอย่าง Intergalactic The Heretic Prophet นั่นเอง โดยจาก trailer ที่เปิดภายในงาน ก็เผยให้เห็นธีมของเกมที่มีความเป็นไซไฟพร้อมกับอวกาศอันกว้างใหญ่ แถมมันยังมีกลิ่นอายของยุค แปดสิบ จากเพลงประกอบใน trailer ดังกล่าวอีกด้วย แต่ทว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็สะดุดตรงที่ว่าตัวละครเอกที่ปรากฏตัวขึ้นมา เพราะว่าตัวละครดังกล่าวเป็นสาวแกร่งที่โกนหัว แถมยังมีท่าทางห้าวๆ ตามแบบฉบับของผู้หญิงแกร่งในยุคปัจจุบัน นี่เลยทำให้ผู้คนเริ่มจะมองกันเลิ่กลั่ก และก็คิดกันไปว่าเกมนี้เนี่ยจะออกมากลายเป็นเกม woke อีกเกมหรือเปล่า ไม่เพียงแต่ผู้คนในงานเท่านั้น เพราะผู้คนบนโลกออนไลน์ก็รู้สึกไม่ต่างกัน เพราะในช่วงดังกล่าว มันก็เป็นช่วงที่คนเอือมระอา กับการที่ผู้พัฒนาเกมเลือกใส่ใจกับการทำตัวละครผู้หญิง ให้มันดูแข็งแกร่ง แล้วแลกมากับรูปลักษณ์ที่ไม่น่าอภิรมย์ใจสักเท่าไหร่สำหรับในทางเกมเมอร์ ซึ่งเรื่องของตัวละครนี้เองแม้แต่เฮียกรัมส์อดีตทีมงานผู้พัฒนาเกม World of Warcraft ก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าเขาเดาไม่ผิดเลยที่ Naughty Dog จะเลือกตัวละครแบบนี้เป็นตัวเอก เพราะสำหรับ Naughty Dog แล้วมันเดาทางได้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะเลือกตัวละครเอกแบบไหน จากจุดนี้เองมันก็เลยทำให้ trailer บน YouTube ของเกมนี้โดนผู้คนเข้าไปกดถล่ม dislike กันแบบยับ หลายคนโยงเรื่องนี้กับกระแส anti-woke หรือกระแสต่อต้านแนวคิดหลากหลายในสื่อเกมที่แฟนๆเคยประสบพบเจอมาแล้วกับเกมอย่าง The Last of Us Part สอง แต่แทนที่ไฟที่กำลังลุกโชนจากเกมเมอร์มันจะทุเลาลง ทางด้านของนักแสดงนำผู้เป็นต้นแบบให้กับตัวละครหลักอย่างตาติกาเบียนก็ได้ออกมาเทน้ำมันราดบนกองเพลิง ด้วยการโพสต์ story ลงบน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับข้อความที่เป็นการถากถางว่า you mad bro หรือที่แปลว่าโมโหระจ๊ะพี่ชาย พร้อมภาพ fan art ที่มีข้อความว่า fragile masculinity อันต้องการสื่อว่าพวกชายแท้นี่มันเปราะบาง แถมยังมีคำว่า so delicious ที่ใช้อักษร ดี อี ไอ เป็นตัวใหญ่เพื่อเป็นการสื่อในในว่า ดี อี ไอ ชนะเว้ยในไพ่กระดานนี้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวมันก็ได้ใจเหล่าชาว woke เป็นอย่างมาก พร้อมกับยังชื่นชมด้วยว่า ขนาดเกมยังไม่ออกยังกล้าพูดออกมาแบบนี้ เธอนี่ช่างแข็งแกร่งสมกับเป็นตัวละครเอกจริงๆทว่าในมุมมองของเกมเมอร์นี่มันยิ่งทำให้พวกเขามองเกมใหม่จากค่าย Naughty Dog แย่ลงกว่าเดิม เพราะมันเป็นเหมือนกับการตอกย้ำว่าพวกเขาไม่ได้สนใจความเห็นของฐานลูกค้าเลยแม้แต่น้อย พวกเขาเลือกจะดำเนินการสร้างเกมตามแบบที่ตัวเองต้องการ ให้ความสำคัญกับ ดี อี ไอ โดยเมินเฉยต่อผู้คนที่ช่วยกันก่อร่างสร้างฐานให้กับ Naughty Dog ยิ่งใหญ่ได้เหมือนทุกวันนี้ และไอ้การที่คนออกมาต่อต้านเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาต้องเป็นชายแท้กันทั้งหมด แต่พวกเขาคือเกมเมอร์ที่เติบโตมากับเกมทั้งหลายที่มีตัวละครที่น่าจดจำจนกลายเป็นตำนานสุด iconic ตัวละครเหล่านี้นั้นดูดี และเติมเต็มจินตนาการของเหล่าเกมเมอร์ได้ แต่ว่านี่มันอะไรกันตัวละครหญิงแกร่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อสนอง need ของคนบางกลุ่ม
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? What is that, Private Pyle?
แถมผู้พัฒนาอย่าง Naughty Dog เองก็ยังเมินเฉยต่อการที่นักแสดงนำมาปากดีใส่แฟนเกมของตัวเองเช่นนี้อีกด้วย แน่นอนว่า Naughty Dog เนี่ยก็ตอกย้ำแนวคิดนี้กับแฟนด้วยการปิดคอมเมนต์ใน trailer เกมนี้บน channel ของตัวเอง ซึ่งเกมเมอร์ก็เลยมองว่านี่มันคือการหลีกหนีคำวิจารณ์จากฐานลูกค้าตัวเองชัดๆ การตัดสินใจปิดคอมเมนต์เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าทีมพัฒนาเองก็เห็นสัญญาณว่ามันจะต้องมีรถทัวร์จากเหล่าเกมเมอร์มาลงที่ช่องพวกเขาอย่างแน่นอน และพวกเขาต้องการควบคุมสถานการณ์ก่อนที่ไฟร้อนเนี่ยจะลุกลามจนเกินไป ส่วนบางช่องอย่าง PlayStation ยังเปิดคอมเมนต์แต่ก็เต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์ที่รุนแรงเกี่ยวกับเกมนี้เช่นเดียวกัน นอกจากประเด็นเรื่องของตัวละครเอกแล้ว อีกหนึ่งในประเด็นที่ที่สุดของเกมนี้ก็คือการใช้ศาสนาและศรัทธาเป็นแกนกลางของเรื่อง โดย Neil Druckmann ผู้กำกับเกมตั้งใจสร้างโลกสมมุติที่มีศาสนาเป็นเครื่องมือเล่าเรื่อง โดยไม่ได้อิงกับศาสนาที่มีอยู่จริง แต่เลือกออกแบบศาสนาใหม่ทั้งหมด เพื่อสำรวจว่าความเชื่อสามารถกำหนดสังคม และชีวิตผู้คนได้อย่างไร ซึ่งหลังจากเปิดเนื้อเรื่องออกมาเช่นนี้ มันก็มีเสียงวิจารณ์ว่าทีมงานจงใจโจมตีศาสนาคริสต์ผ่านการเปรียบเทียบหรือว่าสร้างสัญลักษณ์ภายในเกม ที่สื่อถึงแนวคิดของศาสนาคริสต์ในเชิงลบ เช่นการตั้งคำถามถึงสถาบันและความเชื่อถือดั้งเดิม ซึ่งบางคนมองว่ามันเป็นการล้ำเส้น และสร้างความรู้สึกว่าทีมงานไม่เคารพความเชื่อของผู้เล่นบางกลุ่ม แม้ดรักแมนจะยืนยันว่าเป็นโลกสมมุติและการตั้งคำถามเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจปรัชญา แต่เสียงตอบรับกลับแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เห็นว่าเป็นการสร้างบทสนทนาที่ลึกซึ้ง แต่อีกฝั่งเนี่ยกลับมองว่ามันคือความเกินเลย และเป็นการโจมตีความเชื่อโดยตรง แต่ถึงแม้ว่ากระแสโต้กลับจากเกมเมอร์จะรุนแรงแค่ไหน ทางด้านของนิวผู้กำกับเกมจาก Naughty Dog ก็ได้แสดงความชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่สนใจเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับเกมใหม่ของสตูดิโอและจะเดินหน้าตามวิสัยทัศน์ของตัวเองต่อไป ในการสัมภาษณ์กับพอดแคสต์ Sacred Symbol Plus เขากล่าวว่ามีบางอย่างที่เกิดขึ้นในสื่อออนไลน์ ที่เขานั้นต้องรู้สึกว่าควรเพิกเฉยเป็นส่วนใหญ่ และยึดมั่นในสิ่งที่เขาเชื่อมั่น เขายังกล่าวต่อไปว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากสำหรับเกมนี้ และมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก เป็นการเล่นเกมที่ลึกที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมา และ Druckmann เองก็แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เปิดตัวเกมเต็มให้กับทุกคนได้รับชม ทัศนคติของ Druckmann สอดคล้องกับแนวคิดที่เขาเคยใช้มาก่อนหน้านี้กับ The Last of Us Part สอง ซึ่งเปิดตัวในปี สอง พันยี่สิบ และได้รับการตอบรับที่หลากหลายจากผู้เล่น โดยเฉพาะการตัดสินใจเกี่ยวกับบทบาทที่เกี่ยวข้องกับตัวละครอย่างแอบบี้และก็โจเอล ตัวละครที่แฟนเกมรัก กลับถูกกำจัดออกจากเรื่องราวอย่างกระทันหัน และไร้ซึ่งความปราณี แต่แทนที่จะรับฟังความคิดเห็นของแฟนๆ เขาเลือกที่จะเพิกเฉยต่อเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้น ยังไม่พอดรักแมนยังส่งต่อแนวคิดนี้ให้กับทางตาตีกาเบรียลหรือนักแสดงนำผู้เป็นตัวละครเอกของเกมใหม่ ว่าเธอนั้นเตรียมตัวพร้อมรับมือกับกระแสต่อต้านออนไลน์แบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับ The Last of Us Part สอง เมื่อ ห้า ปีก่อน การเตรียมตัวนี้ก็คือการฝึกให้ตาติเข้าใจว่าเป็นตัวละครหลักในเกม Naughty Dog อาจจะทำให้เธอเจอกับความเกลียดชังจากแฟนเกมหรือผู้เล่นบางกลุ่ม และนี่ก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมนักแสดงหลักถึงกล้าออกมาล้อเลียนเกมเมอร์ เพราะแม้แต่ผู้กำกับเขาก็ยังไม่เห็นหัวเกมเมอร์ที่สนับสนุนเกมของพวกเขาเลยด้วยซ้ำและนักแสดงจะไปแคร์อะไร ซึ่งประเด็นของเกมนี้เนี่ยก็ถูกจุดขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ตาติแสดงท่าทีที่ดูไม่ใส่ใจต่อเสียงวิจารณ์ โดยกล่าวว่าคนที่เกลียดเกมนี้เนี่ยยังไงพวกเขาก็จะเล่นมันอยู่ดี และพวกเขาเนี่ยก็จะชอบมันอย่างแน่นอน
Were you hurt by the controversies around Intergalactic?
Yeah, I was, um, to be honest. Um, it's sad to see that, you know, video games, I think even more than T V and film, you have so much more world to play with the imagination, and we can demonstrate what the world can be in ways and worlds that we would never dream of. And so to know that there was such this, so much hatred, so much backlash, it, it was hurtful. Um, but at the same time, it was empowering for me to be able to go, okay, well, one, okay, this is where the world's at. And I think in order to change the world, you have to meet it where it's at. Um, and two, to go ten times harder than what I what it is that I'm doing. Like I said, Marianne like taught me how to not back down for anyone, um, in anything. So in that way, I took the hurt, I swallowed it, and I turned it into fire. So yeah, and I, I feel like those same people that were hating are gonna play that game, and they're, guess what? They're gonna love it. They can be mad. <laughs>
การแสดงออกเช่นนี้เนี่ยก็ได้รับคำวิจารณ์ว่าเป็นการดูถูกผู้เล่น และทำให้ผู้เล่นบางส่วนรู้สึกไม่พอใจ แน่นอนการออกมาพูดดูถูกเกมเมอร์ด้วยความมั่นใจ มันก็ทำให้เหล่าเกมเมอร์ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แบบนี้ก็จัดมาเลยดีครับ แถมยังมีการยกตัวอย่างเกมที่เคยดูถูกเกมเมอร์ จนยอดขายย่อยยับมาแล้วนักต่อนัก ไม่ว่าจะเป็น Dragon Age Veilguard Concord Suicide Squad หรือแม้กระทั่ง Battlefield ไฟว์ อีกด้วย อย่างไรก็ตามตัวของตาตีเองเนี่ยก็ยังมีการเสริมต่อว่าวิดีโอเกมมันควรจะเป็นโลกที่เปิดอิสระให้กับทุกคน และเธอในฐานะผู้ที่เป็นคนสนับสนุน แอล จี บี ที คิว เธอก็มองว่ามันไม่ควรจะส่งต่อความเกลียดชังให้กลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าในทุกพื้นที่ทุกคนก็อยากจะมีบางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงกับตัวตนของพวกเขาได้ แม้ว่าคำพูดตอนท้ายจะดูดี แต่ว่าการบอกว่าคนเกลียดเกมนี้จะเล่นเกมอยู่ดีนั้น มันก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้น เพราะแม้ว่าเกมจากค่าย Naughty Dog จะขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพเกมก็จริง แต่ว่าความพยายามจะยัดเยียดความเท่าเทียมเข้าไปในเกม ก็มักจะเป็นสิ่งที่ถูกวิจารณ์อยู่เสมอ และช่วงที่ผ่านมามันก็มีเกมให้เราเห็นมากมายว่า ถ้าพวกเขาทำให้เกมเมอร์ส่วนใหญ่ไม่ชอบใจมากๆ เกมเมอร์ก็มีทางเลือกที่จะไม่ซื้อหรือเล่นเกมของพวกเขาเช่นเดียวกัน อย่าง Concord ที่ใช้ทุนสร้างมหาศาล ก็ยังต้องปิดเซิร์ฟลงไป Suicide Squad ที่แม้ว่าจะดูดีแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด และไหนจะเกมอย่าง Star Wars Outlaws ที่นักแสดงหลักก็เคยออกมาโจมตีเกมเมอร์ในรูปแบบเดียวกัน และสุดท้าย Outlaws ก็กลายเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของ Ubisoft จนทำให้บริษัทเข้าขั้นวิกฤตเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เรื่องราวมันจะไปจบลงที่ตรงไหน และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคอนเทนต์มหากาพย์ดราม่า Roblox ก็สามารถรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ